นะฮะ ก็จะมา ทำต่อนะฮะ จากได้คลิปมาแล้วนะ คลิป Seven Day to Die Part 2นะฮะ ก็ หลังจากที่ผมได้คลิปมาแล้วผมทำไงต่อ เอารีบ อันนี้เร่งรัดรวดเร็วนะ ก็เข้าไปที่ Format Factory นะ สูตรเก่าผมเลย สูตร ไม่ใช่สูตรเก่าหรอก สูตรที่ใช้ทุกคลิปเลย ทุกคลิป ก็ part 2อ่ะ เมมมันเต็มอ่ะ ไดร์มันเต็มอ่ะ แล้วมันแคสแล้วมันตัดเองอ่ะ ยังยิงยังไม่จบเลย โห เซ็งอ่ะ ไม่เป็นไรนะ มาต่อคลิป คลิป 2นะ คลิป2ไม่เป็นไรนะ คลิปแรกก็ต่อครั้งนั้นกันนะ ก็ตรงนี้นะ Format Factory ผมจะแนะนำโปรแกรม เป็นโปรแกรมแปลงไฟล์ เป็นอะไรก็ได้ ไฟล์วิดีโอ รวมไฟล์นี่ ผมจะใช้โปรแกรมเนี่ยโปรแกรมเดียวเลย ง่ายๆ สั้นๆ ก็ดูนะ ผมจะแปลงเป็น WMV ซึ่งคลิปนี้เป็น AVI กดตกลง คลิก to start รอจนเต็ม100นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ
นะครับ หลังจาก ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วกดที่โฟลเดอร์ปลายทาง นี่จะได้ไฟล์นี้ออกมา จากนั้นเป็นขั้นตอนรวมคลิปครับ อันนี้คือ intro นี่ intro นี่คลิป outro นะกดตกลง นี่ก็ตรงนี้นะท่อนสูงตรงนี้ คลิกอีกทีหนึ่งสามไฟล์กำลังรวมอยู่ครับ พอเต็มเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาอีกทีนะ โอเค
ก็ format เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไฟล์ 3 ไฟล์ มันจะเป็นไฟล์นี้นะครับ Video Joiner ขนาด 264 กิโลไบต์ หรือ 264 เมกนี่เอง มาหลังจากที่ทำอันนี้เสร็จแล้วนะ ผมก็จะเอาไปอัปโหลด อัปโหลดลง YouTube นั่นแหละ ปกติ เนี่ย คุณก็เอาคลิปมาใส่ เดี๋ยว เนี่ย คุณก็ลากคลิปมาใส่ แค่นี้แหละครับ คุณก็รอจนกว่าจะเสร็จ เสร็จแล้วคุณก็ เรียบร้อยอ่ะ <laughs> ก็คือเสร็จแหละ นะ นี่ก็ตั้งชื่อคลิป ทึบทึบ 7 Day to Die part 2 โอเคครับ ก็เนี่ยแหละง่ายๆรอจนกว่าจะเสร็จ ก็เดี๋ยวผมไปปิดคลิปสอนเนี่ยแหละ <laughs> แล้วก็ไปอัปโหลดตามอีกทีนึง ตามไอ้เนี่ย เดี๋ยวถ้าคุณดูแล้ว 7 Day Part 2 เสร็จแล้วคุณจะได้ดูไอ้คลิปนี้ต่อนะ โอเค <coughs> ทำอะไรต่อดีวะ ไม่มีอะไรทำโอเค ก็ คงจะครับนี่คือเบื้องต้นนะ ถ้าเกิดเอาเบื้องลึกนี่ผมต้องไปทำรูปก่อนนี่ รูปตัวนี้ นี่ผมก็เข้าไปทำใน Photoshop เหมือนเดิมเลย เนี่ย Photoshop ต้องหารูปมาอย่างเงี้ยพินบรา เบิ่งแป๊บนึงเนี่ยพินบรารูปเนี่ย นี่ไง เดี๋ยวแป๊บนึงรอโหลดเนี่ยรูปนี้ไงแต่ผมก็ไปใส่ใน Photoshop นี่แล้วก็ใส่หนังสือปึ๊บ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 เซฟออกมา พอได้รูปเสร็จแล้ว นี่ กด Custom Thumbnail เลือกรูปกด Open ปุ๊บแล้วมันจะเป็นรูปหน้าปกครับ นี่ โอเคครับก็จบการ เรียนการสอนเพียงเท่านี้นะอาจารย์เมื่อยแล้วโอเค ต้องขอลากันไปก่อนนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับไอ้พวกชอบ cast เกมเกมแบบไอ้พวกชอบ cast เกมทั้งหลายนะครับก็ดูไว้นะฮะส่วนอันนี้วิธีส่วนตัวนะครับใครมีวิธีดีกว่านี้ก็ เอามาเผยแพร่ได้นะครับไม่ ไปแล้ววะ ได้หมดนะโอเคครับบ๊ายบายเจอกัน